สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาพบกับมุกนะคะใน channel MOOKKY SMILE ค่ะ เย้ ก็คือวันนี้นะคะเราจะมารีวิวเสื้อผ้านะคะที่เราได้รับมาจากสปอนเซอร์นั่นเองนะคะ ก็มีเยอะมากๆนะคะถึงเกือบ 20 ตัวกันเลยทีเดียวนะคะ ก็วันนี้นะคะเราจะมา mix and match ให้ทุกคนดูแบบทุก outfit เลยนะคะ ที่มุกเอามาให้ในวันนี้เนาะน่ารักเกาหลีเกาใจแล้วก็แบบ feel สายฝอก็มีนะคะ เสื้อผ้าทั้งหมดนี้นะคะ มุกได้มาจากร้าน LOVITO นะคะใน Shopee นะคะ ทุกคนสามารถไปสั่งซื้อกันได้ แล้วก็ราคาถูกแบบถูกมากๆเลยนะคะ จะบอกว่าเป็นแบบเสื้อผ้าแฟชั่น แล้วก็ราคาแบบถูกมากเหมือน feel ไปเดินแบบแพลตินัมเองเลยอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน เดี๋ยวมุกจะมาบอกราคาแล้วก็แปะลิงก์ของสินค้าต่างๆ ที่ได้มากันในวันนี้นะคะเผื่อเพื่อนๆอยากจะไปช็อปตามนั่นเองนะคะ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆดูให้จบคลิปนะคะ เพราะเราจะมีโค้ดส่วนลดมาแจกให้ทุกคนสำหรับคนที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะ รอก่อนนะคะ ทุกคนห้ามพลาดนะคะ เพราะว่าโปรส่วนลดดีๆ ไม่มีไม่ได้แล้ว และก่อนไปดู outfit นะคะ ที่มุกจัดมาให้ทุกคนดูในวันนี้ก็ก่อนอื่นมุกต้องบอกว่ามุกนะคะ ส่วนสูงที่ 163 แล้วก็น้ำหนัก 45 นะคะ 45 16 47 ของที่ได้มาเนี่ยนะคะ ก็คือได้มานานแล้วนะคะ แล้วก็แกะแล้วเรียบร้อยนะคะ วันนี้เราก็เป็นถุงที่จะมารีวิวให้ทุกคนดูนั่นแหละนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ ชิ้นนี้ราคาแสนถูก คือถูกแบบจึ้ง คือตัวนี้มันจึ้งมากพอได้มาในราคา 19 บาท เกินปุยมุ้ยอะทุกคนก็คือมันแล้วแต่ช่วงลดนะคะ ก็ไปเลือกกันดีๆนะคะ แล้วเขาก็จะมีป้ายนะคะ มีป้ายแบรนด์ของเขาในเสื้อแบบน่ารักมากๆนะคะ แล้วก็จะมีสแกน QR code ทั้ง IG แล้วก็ TikTok ก็คือใครอยากใส่แบบสายฝอนะคะ ก็ใส่กับกางเกงยีน แล้วก็ใส่เสื้อตัวนี้เดี่ยวๆไปเลยนะคะ มันก็จะแบบเฮ้ยเซ็กซี่เยอะหัวใจนิดนึง มันก็จะแบบ เฮ้ยเซ็กซี่เกินปุยมุยนะคะ มันก็จะประมาณนี้นะคะ ออกมาก็จะแบบสายฝอกรุบกริบนะคะ ถักเปียสองข้างด้วยเพิ่มความน่ารักขึ้นไปนะคะ จะได้ดูไม่เซ็กซี่จนเกินไปนะคะสำหรับใครที่แบบไม่อยากจะเซ็กซี่หรือว่าโป๊เกินไปสำหรับใส่เสื้อตัวนี้นะคะ มุกนะคะก็จะใส่เป็นเสื้อแขนยาวสีขาวทับลงไปข้างในแล้วก็ ใช้เสื้อสายเดี่ยวนะคะทับข้างนอกมันก็จะดูแบบน่ารักแล้วก็ไม่ได้ดูเซ็กซี่มากนะคะและลุคที่ออกมามันจะได้เป็นลุคที่น่ารักมากๆเลยค่ะมันจะเป็นแบบเกาหลีเกาใจยุบยิบมากๆเลยนะคะเสื้อตัวนี้ก็คือได้2ลุคทั้งเกาหลีแล้วก็แบบสายฝอและอีกอันนึงนะคะที่มุกได้ไปหาลุคมา match ก็คือการเอาเสื้อคาร์ดิแกนหรือว่าเสื้ออะไรก็ได้ที่มันมีแบบกระดุมข้างหน้านะคะมาปลดออกแล้วก็ใส่เป็นเสื้อสายเดี่ยวข้างในใช้เสื้อตัวนั้นอะมาเป็นคลุมแบบที่มุกใส่ในคลิปนะคะมันจะทำให้ดูแบบว่า feel ลุคหวานๆนะคะแล้วก็แบบเปรี้ยวๆนิดนึงหวานๆซ่อนเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะมาที่ตัวต่อไปกันเลยนะคะตัวนี้เป็นตัวที่แบบน่ารักฟุ้งฟิงมุ้งมิงมากนะคะตัวนี้จะบอกว่าเป็นกางเกงขาสั้นสีสดใสก็มีให้เพื่อนๆเลือกหลายสีเลยนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้มุกเลือกมาเป็นสีชมพูใส่สบายมากๆนะตัวนี้เนี่ยมันจะขาสั้นประมาณนี้นะคะมุกก็จะใส่กับเสื้อยืดแบบ oversize ธรรมดานะคะแล้วก็ใส่แบบใส่อยู่บ้านหรือว่าใครที่จะใส่ออกไปข้างนอกก็ได้นะคะจะเป็นลุคแบบว่าเซอร์ที่แบบมีความน่ารักอยู่นะคะจะบอกว่าร้านเนี้ยเขามีแว่นด้วยนะแล้วก็เราก็จะใส่แว่นให้มันดูแบบว่า feel แบบน่ารักนิดนึงแว่นตัวนี้ก็ได้มาจากร้านนี้ราคา36 บาทอ้าวเก๋แล้วก็ราคาถูกมากๆเลยนะคะสำหรับกางเกงตัวนี้นะคะได้มาในราคาเท่าไหร่ทุกคนทายไม่เกิน50ได้มาในราคา47 บาท แล้วได้ขนาดเนี้ย47 บาท โอ้ my god ชิ้นต่อมานะคะจะเป็นกางเกงอีกเช่นกันแต่จะเป็นกางเกงที่เขาเคยฮิตกันมากๆเลยนะคะก็คือเป็นกางเกงขายาวลายสก๊อตก็คือมันน่ารักมากเลยทุกคนเพราะว่าตัวนี้นะคะมันเป็นเนื้อผ้าที่ใส่สบายมากๆไม่ว่าจะใส่นอนหรือออกไปข้างนอกได้หมดเพราะว่าผ้ามันลื่นๆนะคะแล้วก็ใส่สบายตัวนี้ก็จะใส่กับเสื้อยืดธรรมดานะคะอยู่บ้านนอนชิลๆก็ได้หรือว่าใครที่อยากจะทำให้มันดูแบบว่ามีอะไรนะคะก็ใส่พวกเสื้อสายเดี่ยวให้มันดูเซ็กซี่ขึ้นไปแบบนี้นะคะลุคที่มุกใส่อยู่ตอนนี้ก็คือจะเป็นลุคแบบสายเดี่ยวนะคะเป็นเสื้อสายเดี่ยวกับกางเกงตัวนี้นะคะลุคนี้ก็คือมันค่อนข้างที่จะแบบว่ายั่วหูยั่วใจนิดนึงนะคะ ต่อไปนะคะเรามีกางเกงสก๊อตแล้วเราต้องมีกางเกงวอร์มตามมาค่ะและนี่นะคะเป็นกางเกงวอร์มสีเทาซึ่งเนื้อผ้ามันจะไม่ได้หนาแล้วก็ไม่ได้บางมากขนาดนั้นนะคะก็คือใส่สบายนะคะไม่ร้อนเอวสูงค่ะเนี่ยเห็นปะที่รัดของมันอ่ะจะเป็นแบบเนี้ยใส่เป็นเสื้อแขนกุดหรือว่าจะใส่เป็นเสื้อแบบเสื้อ crop เสื้ออะไรก็ได้มันจะดูน่ารักมากๆนะคะยิ่งใส่เป็นเสื้อ crop หรือว่าเสื้อที่สั้นๆนะคะมันจะทำให้แบบว่าเอวเราดูเล็กเพราะกางเกงตัวนี้นะคะมันเอวสูงทำให้หุ่นเรามันดูเพรียวนะคะต่อไปนะคะเป็นกางเกงอีกแล้วค่ะแต่ว่าจะเป็นกางเกงเอวสูงที่เป็นสีวินเทจหน่อยนะคะตัวนี้เลยนะคะคือตัวนี้กางเกงตัวนี้ match ได้กับหลายชุดมากๆนะคะมุกก็จะใส่เป็นชุดที่มัน ใส่กับเสื้อกล้ามที่ลายน่ารักนะคะหรือว่าจะใส่เป็นกับเสื้ออะไรก็ได้เพราะว่ากางเกงตัวนี้นะคะมีติดตู้ไว้ดีมากๆไปกับทุกชุดเลยนะคะกางเกงตัวนี้ก็คือใส่ชุดไหนก็รอดนะคะและกางเกงตัวนี้นะคะราคาถูกมากๆทุกคนคือไม่คิดว่ากางเกงตัวนี้มันจะราคาถูกขนาดนี้ ได้มาในราคา137 บาทลุคต่อไปนะคะยังคงโทนสีน้ำตาลนะคะแต่ว่าจะเป็นเสื้อกั๊กแนวเกาหลีเข้าใจนิดนึงนะคะผ้ามันไม่ได้หนาแบบไม่ได้หนาเลยอ่ะมันเป็นบางๆแล้วก็เย็นสบายนะคะใส่แล้วไม่รู้สึกอึดอัดเนาะเสื้อกั๊กตรงนี้ได้มาในราคาถูกมาก126 บาท เอาดีเอาดีทุกคนถูกมากแบบถูกสุดๆตัวนี้ก็เอามาใส่กับกางเกงสีน้ำตาลหรือว่าจะใส่เป็นกระโปรงทรงเกาหลีที่มันเป็นทรงเป็นนักเรียนเกาหลีเขาชอบใส่อ่ะอย่างนั้นก็คือเข้าหมดเลยคือน่ารักมากลุคนี้แต่ถ้าใครที่แบบไม่อยากจะใส่แขนกุดนะคะก็แนะนำให้ใส่เสื้อแขนสั้นสีขาวข้างในนะคะแล้วก็ใส่เสื้อตัวนี้ทับมันจะเป็นแบบ feel แบบเกาหลีแล้วก็สายฝอก็ชอบใส่ลุคนี้มากๆเหมือนกันนะคะก็ลองไป adapt ใช้กันได้นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นเสื้อที่แบบเขาเรียกว่าคือมันจะเป็นเสื้อแบบว่ารัดรูปนะคะแล้วก็เล็กๆจะเป็น crop นะคะคือมุกชอบใส่สไตล์นี้มากเพราะว่ามันน่ารักแล้วก็ใส่สบายยิ่งใส่กับกางเกงยีนหรือว่าใส่กับกระโปรงเนี่ย สวยพูดเลยว่าสวยมากๆนะคะนี่ทุกคนเสื้อตัวนี้นะคะได้มาในราคา132 บาทมีลายน่ารักน่ารักแบบนี้ข้างหน้านะคะแล้วก็จะเป็น crop มุกก็จะมาใส่กับกระโปรงสีขาวนะคะเพราะว่าเสื้อมันเป็นสีขาวมันจะดูเข้ากันแล้วก็น่ารักเกาหลีมากๆทุกคนแล้วก็ถักเปียสองข้างพร้อมใส่หมวกนะคะหมวกที่มุกได้มาเป็นหมวกก็เป็นของแบรนด์ Lovito เหมือนกันนะคะเป็นหมวกที่เป็นสองสีเว้ยก็คือเราอยากใส่ทางสีดำแล้วก็ใครอยากใส่ทางสีครีมก็ใส่ทางสีครีมได้เนี่ยเฮ้ยแกมันน่ารักมากๆหมวกตัวนี้ก็คือราคาถูกแบบถูกฝุดๆหมวกตัวนี้ราคา56 บาทอะทุกคนเฮ้ยมันเกินไปไหมก็คือใส่ชุดนี้ไปเดทก็คือแบบเฮ้ย เฮ้ยเขินนะเขินนะเขินจริงเสื้ออันต่อไปนะคะเป็นเสื้อที่ทรงเดียวกันเลยนะคะจะเป็นเสื้อเล็กๆเป็น crop แล้วก็ทางฝรั่งก็คือฮิตแบบฮิตมากเป็น Angel Baby อ่ะน่ารักขอตัดป้ายออกแป๊บนี่นะคะจะเป็นสีน้ำตาลแล้วก็จะเป็นเหมือนแบบเราใส่เสื้อกลับด้านอะ feel แบบเราใส่เสื้อกลับด้านแต่ไม่ใช่มันคือแฟชั่นไว้ทุกคนตัวนี้นะคะเป็นสีออกครีมครีมก็ใส่กับกระโปรงสีขาวก็สวยเหมือนกันนะทุกคนก็ ไปกันได้และอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่ดิฉันชอบมากๆก็คือเป็นแบบเสื้อสูทที่เป็นแขนสั้นนะคะก็คือมันจะดูเป็นทางการนิดหน่อยนะคะเขาก็จะปักตัวนี้ให้มันเป็นแบบดูมีกิมมิคนะคะไม่ดูแบบเรียบง่ายจนเกินไปแล้วก็ ตัวนี้นะคะสามารถใส่ได้ทั้งแบบเปิดนะคะก็ใส่เสื้อครอปอะไรข้างในก็ได้นะคะจะดูลุคแบบน่ารักคุณหนูคุณหนูหน่อยนะคะแต่ว่าใครที่อยากจะใส่แบบปิดนะคะก็คือติดกระดุมมันก็จะดูเป็นทางการขึ้นมาหน่อยนะคะแล้วก็จะดูเป็นแบบอุ๊ยผู้ดีมีสกุลปะจะใส่ match กับกระโปรงสีดำก็คือ สวยจบต่อไปนะคะจะเป็นกระโปรงนะคะเป็นกระโปรงที่แบบว่าเกาหลีเกาใจมากเพราะว่าเห็นไอดอลอะใส่เยอะมากๆนะคะกระโปรงแนวนี้ก็คือจะเป็นแบบลายดำแล้วก็เป็นลายสกอตแล้วก็มีรูปหัวใจที่คาดอยู่นะคะก็ลุคที่ได้มานะคะก็จะเป็นลุคแบบแนวเท่ๆ fierce ๆนะคะยิ่งใส่กับรองเท้าบูทสีดำเนี่ยก็คือสวยมากๆเลยนะคะลุคนี้ก็คือเกาหลีเกาใจมากๆนะคะและเสื้อต่อไปตัวนี้ก็คือชอบมากนะคะเสื้อตรงนี้ก็คือเราเอาออกจากถุงแล้วก็เอาไปใส่แล้วเรียบร้อยนะคะก็ใครที่ติดตามไอจีมุกก็จะเห็นว่ามุกใส่เสื้อตัวนี้แล้วก็ลงรูปไปแล้วนะคะพอใส่แล้วดูน่ารักมากกิมมิคที่แขนก็คือจะเป็นแขนที่ feel แบบใหญ่ๆให้มันดูบานๆแบบน่ารักดูมีกิมมิคอะไรแบบกับแขนสองข้างนิดนึงนะคะมันทำให้ดูแบบว่าน่ารักมากๆนะคะสำหรับลุคนี้อันต่อไปนะคะจะเป็นเสื้อที่แบบน่ารักแล้วก็เซ็กซี่ผสมปนเปื่อยกันอะไรอย่างงี้คือเสื้อตัวนี้เลยมันจะเป็นเสื้อ feel แบบแนวเจ้าหญิงเจ้าหญิงหน่อยนะคะแล้วก็ใส่แล้วก็จะมีความน่ารักแล้วก็เซ็กซี่มุกจะมา match กับกระโปรงที่มันมีความเข้ากันก็คือเป็นกระโปรงสีชมพูแล้วก็ติดกิฟนะคะให้มีความน่ารักใส่แหวนอะไรที่มันแบบไปด้วยกันนะคะทำให้ลุคนี้ออกมาก็คือ Oh I am a princess นะคะเราเป็นแบบเฮ้ยฉันเป็นเจ้าหญิงในปราสาทที่รอเจ้าชายอะไรประมาณนี้ก็คือน่ารักมากทุกคนลุคนี้ก็คือ10 10 10 10 10และลุคต่อไปใครที่อยากใส่ชุดแบบนี้แต่ว่าไม่อยากโป๊เกินไปเขาก็จะมีเสื้อไหมพรมตัวนี้นะคะแบบชอบมากเพราะว่ามันน่ารักเสื้อไหมพรมตัวนี้ราคาแค่209 บาทอะจะเอาไง209 บาททุกคนไม่ได้หนาไม่ได้บางมาก น่ารักมากนะคะแล้วก็เอามาใส่คลุมกับ outfit เมื่อกี้นะคะมันจะทำให้ลุคดูไม่เปรี้ยวเซ็กซี่จนเกินไปนะคะแล้วก็ติดกิฟต์นะคะรวบผมติดกิฟต์ให้มันดูเกาหลีมากขึ้นนะคะทำให้ลุควันนี้นะคะดูเป็นแบบว่า สาวเกาหลีเกาใจไปเดินโซลแล้วหนึ่งนะคะสำหรับใครที่แบบอยากใส่เป็นเดี่ยวๆก็คือแบบใส่ไปก็ให้ความให้เป็นอีกแบบให้เป็นอีก feel หนึ่งนะคะและสำหรับกระโปรงตัวต่อมากระโปรงนี้มุกก็ใส่ไปแล้วเหมือนกันนะคะก็ใครที่ติดตามไอจีก็จะเห็นอีกแล้วเช่นกันนะคะเขามาพร้อมกับโซ่ ตัวนี้นะคะเป็นโซ่ที่น่ารักมากซึ่งโซ่กับกระโปรงมันไม่ได้ติดกันนะคะทุกคนสามารถเอาโซ่ไป adapt ใช้กับกางเกงหรือกระโปรงอื่นได้แบบดูดิคือมันจะเป็นกระโปรงทรงที่มันจะเป็นแบบระบายตรงท้ายแบบน่ารักนะคะแล้วก็นะคะเป็นชุดสุดท้ายนะคะก็คือเสื้อกั๊กที่แบบ มันจึ้งอ่ะ เป็นเสื้อกั๊กที่เห็นมานานมาก แต่ว่าไม่ได้มีโอกาสได้ซื้อสักทีเพราะว่าฉันหาร้านที่แบบว่าจะถูกๆดีๆ ไม่เจอสักทีนะคะ เพราะว่าบางร้านก็คือ300 up อ่ะ มันแบบมันเกินปุยอ่ะ ได้มาในราคาเท่าไหร่ทุกคนเดา 119 บาท มันได้ขนาดนี้เลยเหรอ แล้วเนื้อผ้าก็คือไม่บางเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้หนาแบบปึกนะ แล้วตัวนี้นะคะใส่เป็นแบบ crop ได้ เพราะว่ามันไม่ได้ยาวมากๆ เอามาใส่กับกางเกงยีนเอวสูงนะคะ แล้วก็สะพายกระเป๋าที่มันมีสีแบบว่าสี colorful หน่อยนะคะ มันจะทำให้ลุคนี้ก็คือเป็นแบบฝอก็ได้เกาก็ได้ก็คือใส่ชุดนี้ก็คือไปได้หมดอะแนะนำไปตามกันค่ะ แล้วนี่ก็คือเป็น lookbook ก็เป็น outfit ทั้งหมดที่มุกเอามาให้ทุกคนดูกันในวันนี้นะคะ มุกก็หวังว่าทุกคนจะเอา outfit ที่มุกให้ทุกคนดูในวันนี้ไปปรับใช้กันนะคะเผื่อเพื่อนๆมีเสื้อที่แบบคล้ายๆนี้ เอามา adapt ใช้กันได้นะคะ แล้วก็โอเคค่ะทุกคนเรามาถึงช่วงสำคัญก็คือช่วงแจกโค้ดส่วนลดนั่นเองนะคะสำหรับคนที่ดูคลิปนี้ได้โค้ดส่วนลด 25% นะคะ โดยใส่โค้ดเข้าไปโค้ด LOVIYODSA นะคะ ก็คือใส่โค้ดนี้เข้าไปนะคะ ได้ส่วนลดถึง 25% เลยค่ะทุกคนสำหรับใครที่ใส่ส่วนลดไม่เป็นนะคะ เดี๋ยวมุกจะบอกว่าใส่ยังไง ทุกคนเข้าไปใน Shopee เลยค่ะ แล้วก็พิมพ์ว่า Lovito จากนั้นนะคะก็กดเข้าไปในร้านค้าของเขาค่ะ แล้วทุกคนก็สามารถเลือกซื้อเสื้อผ้าที่เพื่อนๆต้องการได้เลยค่ะ และเมื่อเพื่อนๆนะคะ ได้เลือกเสื้อผ้าที่เพื่อนๆต้องการแล้วนะคะ ก็กดเข้าไปนะคะ ตรงคำว่าโค้ดส่วนลดของ Shopee เลยค่ะ แล้วก็ใส่โค้ดที่มุกบอกไปเลยค่ะ VIYODSA ค่ะ จากนั้นก็กดตกลงค่ะ แล้วโค้ดมันก็จะขึ้นมาค่ะ ทุกคนก็กดติ๊กแล้วก็ได้รับโค้ดส่วนลดนั้นไปแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวมุกนะคะจะปักโค้ดส่วนลดไว้ให้อีกทีนะคะ ใต้ description box นะคะ เสื้อผ้าต่างๆที่ได้มาในวันนี้เดี๋ยวมุกปักหมุดไว้ให้ข้างล่าง โอเคค่ะเพื่อนๆนี่นะคะก็คือทั้งหมดนะคะ เป็นเสื้อผ้าที่มุกเอามารีวิวให้ทุกคนดูวันนี้ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ มุกต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งให้มุกด้วยนะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย